เพราะเจ็บปวดจึงเติบโตนะครับ เพราะได้รับความรักจึงรู้ว่าชีวิตนี้มันมีคุณค่ามากแค่ไหน อย่าพยายามผลักไส เรื่องใดๆก็ตามที่ลูกคุณกำลังจะเจอในอนาคตเนี่ยครับ อย่าพยายามผลักไสมันออกไปครับ จงเตรียมความพร้อมลูกคุณให้พบ ให้เจอ ให้เผชิญกับทุกเรื่องราวในชีวิตครับ พ่อแม่ส่วนใหญ่ในเมืองไทยนะ มักพยายามผลักไสเรื่องที่เราเองไม่ชอบใจอย่างเช่น เรื่องความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความล้มเหลว ผลักไสเรื่องราวแย่ๆเหล่านี้ครับ ไม่ให้ลูกเราเจอเนาะ จนลืมไปว่า ทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตล้วนให้บทเรียนที่ดีกับลูกคุณเสมอนะครับ และสิ่งที่วัยรุ่นสมัยนี้ขาดก็คือบทเรียนดีๆอย่างนี้แหละครับ บทเรียนชีวิต ทักษะชีวิตอย่างนี้นะครับ เวลาเจอใครที่รัก เจอเรื่องราวของความรัก เจอเรื่องราวดีๆ ก็ทำให้เขาได้บทเรียนในการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันมีค่านักนะครับ แต่ถ้าการที่เจอเรื่องราวเจ็บปวด มันก็ทำให้เขาได้เติบโต เรียนรู้ เจอความล้มเหลว เจอความผิดหวังอกหัก มันก็ทำให้เขาเติบโตไปในอีกแบบหนึ่งที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นครับ อย่าพยายามผลักไสเรื่องแย่ๆ แล้วก็ทำให้เขาเจอแต่เรื่องดีๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะ